อยู่บ้านนอกก็เป็นอย่างนี้นะคะ คืออยู่กับธรรมชาติ ทำอาหารหน้าบ้าน ทานข้าวหน้าบ้าน มองไปรอบๆ ก็เจอแต่สิ่งเขียวๆ สวยๆ มันชื่นใจนะคะ ทานแบบมีความสุข แต่อะไรเกิดขึ้น เจ้างูเขียวตัวเล็กๆ ตกลงมาจากกิ่งไม้ด้านบนมาค้างอยู่ต้นจำปี พร้อมกับเสียงนกบนกิ่งไม้ เจียวจ้าวเจียวจ้าวไปหมด แน่ แสดงว่าไอ้งูตัวนี้ต้องไปกวนรังนกแน่ๆเลย มันซนจริงๆ เพราะความซนของมันนั่นแหละ มันถึงตกลงมาสูง มาเกาะอยู่ต้นจำปี มันคงจะตกใจนะ <laughs> สมน้ำหน้าอยากซนนัก ชอบไปกวนเขา เจ้างูเขียวน้อยก็เริ่มขยับตัว เราก็ถ่ายไกลเหลือเกินประมาณสิบเมตร เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ เขาก็เริ่มละ เริ่มขยับตัวละ จะหนีเรา ดูที่ว่าจะหนีไปไหน ที่แท้หนีข้ามไปต้นแคนี่เอง <laughs> อย่าคิดว่าจะลอดกล้องกูเหรอ ไอ้งูเขียวตัวน้อย เห็นแล้ว งูเขียวลายจุดดำๆมันพันธุ์อะไรเนี่ย เดี๋ยวจะสังเกตดูว่าหางไหม้หรือเปล่า โอเค หางไม่ไหม้เป็นงูเขียวปกติ ถ้าเป็นงูเขียวที่หางไหม้มันมีพิษนะคะ อย่าให้กัด หรือหางไม่ไหม้ก็อย่าให้กัดละค่ะ เพราะปากมันอาจจะสกปรกทำให้แผลเราติดเชื้อได้ พอเราถ่ายเขานานๆก็รู้สึกรำคาญแล้ว ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกตัว เขาจะไม่เป็นมิตรกับเราละ เขาเริ่มจ้องเราละ รู้ไหมคะว่างูเขียวเนี่ย เวลาที่เขากระโจนใส่ศัตรูหรือสิ่งที่เขาไม่พอใจเนี่ย มันเร็วมาก เราก็พริบตานี่ว่าเร็วอะ แต่งูเขียวจะกระโจนหาเราเนี่ยเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นละเราอย่าเสี่ยงกับมันเลย ก็ถอยห่างออกมา งูเขียวมันน่ารักนะคะ ถ้าเกิดเขาเข้าใจเรา แต่มันดุตอนที่มันกระโจนเข้าหาเรานี่แหละ มันน่ากลัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย